สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชิสาพัฒน์จุลบุตรมิวค่ะ
ดิฉันนางสาวนิพาวรรณสุขใจอายค่ะ
และในตอนนี้เราอยู่ที่
ชวาวาดค่ะ
ชวาวาดค่ะ
เย้
ผลิตภัณฑ์ผักตบชวาชวาวาดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพะเยาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถือว่าเป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวกันเลยทีเดียว
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำบลสันป่าม่วงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปดูผลิตภัณฑ์ผักตบชวากันเลยดีกว่าไหม
เข้าไปเลยค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็อยู่กับป้าวาดนะคะป้าวาดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูอยากจะสอบถามว่า แรงบันดาลใจที่ป้าวาดคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์ผักตบมาจากไหนคะ
อ๋อเมื่อก่อนก็มันเป็นผักตบชวามันมีเยอะเนาะ
มีเยอะค่ะ
มีเยอะอยู่ในกวานพะเยาแล้วก็เอามาทำเป็น ก็มีรวมกลุ่มกันมาทำเป็นกระเป๋าผักตบชวา
ค่ะ
แล้วมีวิทยากรจาก ศูนย์อาชีพบางไทรมาสอนมาฝึกสอน
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ต่างคนก็ต่างผลิต ต่อมาก็รวมกลุ่มกันเป็น ประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ แล้ว
แล้วก็ทำเป็นกลุ่ม เมื่อก่อนก็ทำสีแบบพื้นๆสีแบบ
อ๋อสีทำสีไม้ไม้สีของ
อ่าสี อ่าสีแบบไอ้สีผักตบ
ค่ะ แต่ตอนนี้
แล้วก็ ก็มาทำสีเคมี
อ๋อใช้จาก
สด
อ๋อค่ะ แล้ว
ๆแล้วก็ จากนั้นมาเราก็มา จุดเด่นของเราก็เป็นสีธรรมชาติ
อืม
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ แล้วที่ศูนย์นี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาเมื่อพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบ
โอ
ประมาณห้าร้อยสิ้บ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สิบแปดปีแล้ว ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีเป็นตะกร้าหมวก
อืม
กระเป๋า
หมวกที่คุณยายใส่อยู่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ เป็นผักอ่า ผักตบชวา
แล้วเอกลักษณ์ของผักตบชวา
ก็คือ
ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็เรื่องสี จะโดดเด่นเรื่องสีธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ใช่รักสิ่งแวดล้อมด้วย ไม่ทำลายโลก
ทำอืมใช่ ของเราจะแตกต่างกว่าคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็ทำนวัตกรรมใหม่
อืม
อ่าผักตบชวาทอกับฝ้าย
ทอกับฝ้าย
อืม
อืม
อ๋อ
จะเป็นรูปกระเป๋าที่แขวน
อ๋อ
อ๋อ
เราจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน ผักตบชวาไปผสมกับฝ้าย แล้วก็เรื่องสี
แล้วกลุ่มลูกค้าหลักๆนี่คือเรารับเราไปส่งขายแบบที่ไหนหรือเปล่าคะหรือว่าอยู่แค่เฉพาะตรงนี้ที่นี่ค่ะ
อยู่ไปกรุงเทพในสวนจตุจักรแล้วก็ ใต้สะพานด่วนเพลินจิต
อื
ต่างประเทศก็
ม
เอ่อ ประเทศอังกฤษ
โอ
โหส่ง
้
แล้วก็เอ่อ
ไกลถึงอังกฤษ
เขาจะมาด้วยตัวเอง ประเทศอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเขาจะชอบสีของ
อืม
ตัวนี้ตัวที่ไอ้ เป็นกระเป๋าอ่ากระเป๋า
ตัวที่เป็น สีผัก
อืมสี
ตบเลย
เราจะย้อมสีได้หลายสี
อ๋อ
จุดเด่นของเราก็มีสีแอร์
ส่งถึงญี่ปุ่นอังกฤษ สุดยอด แล้วคือเขาจะมารับเองเหรอคะรับ
เขามารับเอง
อืม
ที่ เอ่อประเทศอังกฤษเขาก็มาด้วยตัวเองเขาที่มาบ้านป้า
อ๋อ
อื ม
ค่ะ อืมได้รับรางวัลเยอะแยะเลยค่ะและนี่นะคะคือรางวัลที่คุณป้าวาดภูมิใจเสนอมากเพราะว่าคว้าหลายรางวัลมากเลยค่ะดูนะคะแบบเป็นทั้ง
กลุ่มอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง
กลุ่มอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็นี่รางวัลสดๆใหม่ๆได้เมื่อวานมาจากกรุงเทพเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ของแท้นะคะชวาวาด ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ของเด่นก็คือกระเป๋า
อืม
อืม สีธรรมชาตินะคะ
สีธรรมชาติสีแดงนี่ก็ย้อมด้วยครั่ง
อืม
อ๋อ
สี
ขออนุญาต
สีนี้ก็ย้อมด้วยดินโคลน
อืม ดินโคลน
สี
แบนดูแบนดูแบน
สีนี้ก็ย้อมด้วย ยอดสัก
อื
สีน้ำตาล
ม
อืม ไปอ่ะ เก็บ
แล้วตอนนี้เราก็ นวัตกรรมใหม่
มา
เส้นผักตบชวาผสมกับฝ้าย
อ๋อผ้าฝ้าย
อืมอันนี้เป็น
อืม
นวัตกรรมใหม่ของทางร้านนะคะ
อ่าอันนี้อ่าเนี่ย อันนี้ย้อมด้วยดินโคลน
อ๋อสวยอ่ะ
อันนี้ทอ ฝ้าย
สวยอ่ะ
อืม
นี่ไงชวาวาดของแท้
อ่า
อืม สวยเลย
ผ้าเขาทอด้วยฝ้ายชวาวาด
นี่ค่ะนี่คือแบรนด์ที่คุณป้า
อ๋อ แบรนด์ชวาวาดถ้าไม่มีนี่คือของก๊อป
เนี่ย
ใช่โลดอ่ะ
ข้างในบุผ้าอย่างดี
สวย อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ทำแต่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนตัวนี้ราคาถูกสองร้อยกว่าบาทนี่นี่สีเคมี
อ
อ๋อเป็นสีเคมี
ืม อันนี้จะเป็นสีเคมีนะคะ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็จะสีธรรมชาติ
อืม
อันนี้ก็สีธรรมชาติ
อืม
เคมีน่าจะสดกว่านะคะสีแบบ
อ่าสีสดแต่มันไม่มันติดเสื้อผ้า
เห็นชัด อ๋อ
เวลาฝนตกอืมเนี่ยของเรา
อืม
อ๋อ
สวย
โอ้สีธรรมชาติสวยอะ
อืม
แล้วก็ส่งญี่ปุ่น
หลาย อ่ะ
อืม
หลายแบบให้เลือกเลยนะคะค่ะแล้วไปดูอีกฝั่งด้วยเนาะ
อันละสองร้อยห้าสิบ
อืม สวยเนาะ
It might seem crazy what I'm about to say.
ของเยอะมาก
Sunshine, she's here, you can take a break.
สาย แต่ตัวนี้ใส่ iPad ก็ได้
เฮ้ยอุ้ยไฮโซใส่แพดด้วย
I'm a
ไฮเทคนะคะใส่
hot air balloon that could go to
iPad ค่ะอันนี้
นี่แบรนด์ชวาวาด
space.
อ่า
สวยนะคะ
With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh.
ของเราจะมี
Because I'm happy. Clap along
ชวา วาดอร่อย
if you feel like a room without a roof.
อืม มีทั้งวิธีใช้แล้ว ก็วิธีเก็บรักษา
Clap along if you feel like happiness is the truth.
ใบเดียว คุ้ม
Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you.
อันนี้คือสี
Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
เก๋ๆ นะคะเนี่ย
อันนี้ใส่
Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time.
ใส่ไข่ไก่
Here's why.
ใส่ไข่ไก่
Because Clap along if you feel like a room without a roof.
โอ้กระเป๋าใหญ่
Clap along if you
ใหญ่
อืม
feel like happiness is the truth.
นี่เราก็ของขวัญ
Because I'm happy. Clap along if you know
นี่ปลอกหมอน
what
อันนี้หกร้อย
ปลอกหมอน
happiness is to you.
บาทนะ คะเป็นชุดของขวัญ
โอ้น่าสนจะปีใหม่แล้วด้วย
มีทั้งหมวกกระเช้า
Feel like that's what you want to do.
ที่ ใส่ กระดาษทิชชู
Hey,
่
go.
ที่ใส่ของ
อันนี้ใส่ปากกา
Bring me down,
ใส่ ปากกาอืม
can't nothing bring me down. Your love is too high, it bring me down.
หกร้อยบาทค่ะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะ
Can't nothing
จะปีใหม่แล้วด้วย เนาะต้องหาของ
bring me down.
ใช่ใช่ชวาวาด
ฝาก โอท็อปห้าดาว
Bring me down,
ส่งออกเยี่ยมมาก
can't nothing bring me down.
ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ทำจากผักตบชวา ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าผักตบชวาเนี่ยจะได้ผลิตภัณฑ์ได้จะเอยจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ค่ะ
เป็นโอท็อปห้าดาวด้วยส่งออกด้วย
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณป้าวายมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ ชวาวาดนะคะ
I'm a hot air balloon that could go to space.
With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm